สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย เรื่องการเขียนย่อความโดยคุณครูอรุโณทัยมีแก้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะทำการย่อความเรื่องใดนะคะ เราต้องมาสรุปใจความสำคัญของเรื่องนั้นก่อน โดยมีหลักการดังนี้ค่ะ 1. อ่านเรื่องที่จะย่อให้เข้าใจถ่องแท้ 2. หาคำ กลุ่มคำ หรือประโยคสำคัญในเรื่องเพื่อจับใจความสำคัญ 3. ใช้ภาษาง่ายๆ กะทัดรัด เป็นสำนวนของตนเอง เขียนให้ได้ใจความครบถ้วน และสุดท้ายนะคะ ข้อ 4 ต้องบอกที่มาของเรื่องที่ย่อได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านเนื้อเรื่องที่เราจะย่อความไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นนทกเป็นเทวดาที่ทำหน้าที่ล้างเท้าให้เหล่าเทวดาที่จะเข้าเฝ้าพระอิศวร เหล่าเทวดาบางครั้งก็นึกสนุก เมื่อยื่นเท้าให้ล้างแล้วก็แกล้งแหย่เย้าถอนผมนนทกเล่น นนทกแค้นใจจึงไปเฝ้าพระอิศวร แล้วทูลขอให้นิ้วเป็นเพชร มีฤทธิ์สามารถลงโทษผู้ที่รังแกตนเองได้ เมื่อพระอิศวรประทานให้ตามต้องการ เมื่อถูกเหล่าเทวดาหยอกเย้าเหมือนทุกครั้ง ก็โกรธ ใช้นิ้วเพชรสังหารเทวดาเหล่านั้น พระอิศวรจึงขอให้พระนารายณ์ลงโทษนนทก พระนารายณ์จึงแปลงร่างเป็นนางฟ้า ไปลวงให้นนทกร่ายรำด้วยท่าทางต่างๆ จนถึงท่าชี้นิ้วลงขาตนเอง ทำให้ขาของนนทกหัก นนทกจึงต่อว่าพระนารายณ์เอาเปรียบไม่ต่อสู้กันซึ่งๆหน้า พระนารายณ์จึงท้าว่าให้นนทกเกิดใหม่มี10หน้า20มือ ส่วนพระองค์จะไปเกิดเป็นมนุษย์2มือจะได้สู้กันอีกครั้ง นนทกลงมาเกิดเป็นทศกัณฐ์ ส่วนพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระราม จากบทความดังกล่าวนะคะ เป็นบทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทก พระราชนิพนธ์โดยหรือแต่งโดยนะคะ รัชกาลที่1 นำมาจากกระทรวงศึกษาธิการ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเราลองอ่านแล้ว ถ้าอ่านครั้งแรกยังไม่เข้าใจ ให้นักเรียนอ่านซ้ำเป็นครั้งที่2นะคะ จากการอ่านบทความเรื่องนารายณ์ปราบนนทกนะคะ ครูอ้อมได้ทำการสรุปใจความสำคัญเอาไว้ มีดังนี้ค่ะ นนทกเป็นเทวดาล้างเท้าเทวดาก่อนที่จะเข้าเฝ้าพระอิศวร นนทกโดนเทวดาแกล้ง นนทกจึงเกิดความไม่พอใจจึงไปขอนิ้วเพชร พระอิศวรไปบอกพระนารายณ์ พระนารายณ์มาปราบนนทก นนทกมาเกิดเป็นทศกัณฐ์ พระนารายณ์มาเกิดเป็นพระราม หรือถ้านักเรียนคิดว่าจากการที่ครูอ้อมสรุปให้แล้วนักเรียนยังมีข้อสรุปเพิ่มเติมมากกว่านี้ นักเรียนก็ลองนำมานะคะ เพื่อที่จะได้เอาไปเขียนสรุปในการเขียนย่อความได้ค่ะ จากการที่เราอ่านบทความแล้วก็สรุปใจความสำคัญของเรื่องแล้วนะคะ เรามาดูรูปแบบของการเขียนย่อความกันเลยค่ะ รูปแบบการเขียนย่อความนะคะ นักเรียนสังเกตตรงคำว่าย่อไหมคะ แล้วเห็นคำที่อยู่ในวงเล็บ บทความ สารคดี ตำนาน นิทาน นิยาย เรื่องสั้น ถ้าเราจะย่ออะไรนะคะ เราก็จะเขียนชื่อเรื่องตรงนี้ค่ะ ย่อบทละคร เรื่อง เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นตรงคำว่าย่อไหมคะ ตรงนี้เราก็จะเขียนว่า ย่อบทละคร เรื่อง รามเกียรติ์ ตอน นารายณ์ปราบนนทก ผู้แต่งนะคะ ก็คือที่เราอ่านมาจากบทความแล้วคือ รัชกาลที่ 1 จากที่ไหนคะ แหล่งที่มา กระทรวงศึกษาธิการ จากนี่นะคะ ถ้าเขาเป็นชื่อหนังสือหรือจากหนังสือภาษาพาทีหน้าอะไรให้นักเรียนบอกที่มา แหล่งที่มาของเรื่องที่นักเรียนจะย่อด้วยนะคะ ต่อไปความว่า ความว่าแล้วก็ตามด้วยใจความสำคัญของเรื่องที่เราสรุปไว้แล้ว สรุปให้เป็นสำนวนของตัวนักเรียนเองนะคะ เพื่อที่เรากลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งเราจะได้รู้ว่าเราย่อความเรื่องอะไร ตอนอะไร ถูกต้องนะคะ ต่อไปเป็นใบงานที่คุณครูอ้อมแจกนักเรียนไปนะคะ นักเรียนสังเกตหัวข้อนะคะ ย่อเรื่อง ตรงนี้อาจจะรูปแบบอาจจะไม่เหมือนจากที่ครูอ้อมอธิบายข้างบน นักเรียนก็เขียนว่าย่อเรื่อง รามเกียรติ์ ตอน นารายณ์ปราบนนทก จากกระทรวงศึกษาธิการ ของก็คือหนังสือเล่มนั้นใครเป็นผู้แต่งหรือใครเป็นเจ้าของ ในที่นี้เรื่องนี้คือของรัชกาลที่ 1 ความว่าก็ให้นักเรียนเอาใจความสำคัญที่นักเรียนสรุปแล้ว มาเขียนสรุปอีกครั้งหนึ่งด้วยสำนวนของตัวนักเรียนเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมตกแต่งใบงานให้สวยงามด้วยค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ครูอ้อมขอให้นักเรียนมีความสุขและก็สนุกกับการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ สวมใส่แมสก่อนออกจากบ้าน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ